จริงๆแล้วเราตั้งใจมาออกโรงทานร่วมทำบุญให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วเราก็พบว่าประชาชนที่มาเนี่ยหลายคนก็ปวดเมื่อยหลายคนเป็นผู้สูงอายุเราเห็นนะคะเห็นประชาชนเดือดร้อนเรามาจะทำบุญเราก็ทำบุญแบบเรานะคะ
สเปรย์พ่นคอฟ้าทะลายโจรนะคะ
เราก็มีบริการสเปรย์รางจืดเพื่อจะได้ดับพิษร้อนแก้ผิวไหม้แก้ร้อนยาดมนะคะแล้วก็มัสคูลสเปรย์หรือสเปรย์กระดูกไก่ดำแล้วก็สเปรย์พ่นคอฟ้าทลายโจรที่สำคัญก็คือเปิดอบรมระยะสั้นในเรื่องของการทำยานะคะเพื่อให้ความรู้
การข้อต่ออักเสบรวมถึง สี่สิบดีกรีก็สามารถนำขึ้นไปในแบบ
เราก็มีแพทย์แผนไทยมาตรวจในวันที่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งตรวจรักษาฟรีแล้วก็บริการนวดฟรีให้กับประชาชนแล้วก็มีการมาแจกต้นไม้ต้นกระดูกไก่ดำในวันที่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งเนี่ยวันละสามร้อยต้นให้ประชาชนได้กลับไปปลูกเรามีบริการน้ำดื่มสมุนไพรให้ประชาชนได้ชิมคือสิ่งที่เราเอามาให้ประชาชนกินดื่มใช้เนี่ยมันต้องมีมาตรฐานของการผลิตของเราซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่เราทำผลิตจำหน่ายเพราะนั้นอภัยภูเบศรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของที่มาแจกเนี่ยมันจะต้องได้มาตรฐาน
แล้วเราก็ได้ร่วมมือกับราชสกุลลัดดาวัลย์นะคะก็ไปบริการส่งมอบอนุโมทนาบุญกับท่านที่มาทำบุญนะคะเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มร่วมกับสมุนไพรยาอมยาดมของเราด้วยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณท่านกรทางสมาคมมิตรภาพไทยจีนที่ให้โอกาสเรามาร่วมทำบุญครั้งนี้เราเริ่มมาจัดบูธเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสี่มีน้องๆจากอภัยภูเบศรเนี่ยมาช่วยบริการประชาชนเนี่ยประมาณสามสิบคนต่อวันโดยเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งเนี่ยมีมาประมาณเกือบห้าสิบคน ถือว่าอภัยภูเบศรมีบุญนะได้มาทำบุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่มากเราก็ไม่นึกว่าเราจะมีโอกาสเห็นคนแก่เห็นประชาชนทั่วไปแม้แต่เด็กๆมารับน้ำสมุนไพรซึ่งไม่เคยกินอะไรเงี้ยรอยยิ้มพวกนี้เรารู้สึกดีอ่ะทุกคนก็แฮปปี้เด็กก็มีความสุขคนมารับบริการก็มีความสุข
เป็นการแนะนำสมุนไพรให้ประชาชนทั่วไปที่บางคนอาจจะไม่รู้จะได้ใช้ได้เกิดประโยชน์และความรู้ได้รับประโยชน์ต่างๆมีน้ำสมุนไพรมีแก้ปวดแก้เมื่อยบางคนอาจจะมีปวดมีเมื่อยมีอะไรประมาณนี้ครับ
งานสวยบรรยากาศถูกใจมากค่ะ ที่มาออกบูธให้ความรู้แก่ประชาชนมากค่ะ ชอบมากค่ะ
คือพี่ไม่เห็นทีมงานที่ไหนที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้เรามีความสุขไปมาพร้อมกับทุกท่านที่มาเยี่ยมบูธเราอะค่ะแค่เราเห็นรอยยิ้มเห็นความปรารถนาดีต่อกันโดยเฉพาะในวันปีใหม่ก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่เราจะมีความสุขตลอดไปทั้งปีนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพบว่าเราเองก็มีความสุข